ปีใหม่เป็นวาระสมัยที่คนเรา จะได้ถือโอกาสทบทวนความหลังและระวังความคิด หาจังหวะแก้และกันมิให้ชีวิตผิดพลาด และเมื่อถึงปีใหม่ ก็มักจะมีการขอพรและให้พร จนกลายเป็นธรรมเนียมไปแล้ว โดยธรรมชาติแล้วพรเป็นสิ่งที่ต้องทำเองต้องประพฤติปฏิบัติเอง เพราะพรแปลว่าดี พรแปลว่าประเสริฐ การกระทำที่ดีหรือประเสริฐ ที่เรียกว่าเป็นพรได้นั้น ก็คือการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด การทำหน้าที่ทุกอย่างให้ดีที่สุด ก็คือการทำความดี และความดีนั่นเองจะทำชีวิตให้มีเสน่ห์ ช่วยให้รอดและปลอดภัย และไม่ว่าใคร หากประพฤติความดีแล้ว ก็จะได้รับการคุ้มครองจากความดี อยู่ชั่วกัลปาวสาน ฉะนั้นการทำหน้าที่ให้ดีที่สุด อยู่ที่ ทำแล้วถูกต้อง ถูกทำ ถูกใจ ถูกกฎหมาย และถูกวัฒนธรรมประเพณี นี้เป็นเหตุแห่งพรโดยแท้จริง ดังคำกลอนสอนเรื่องหน้าที่ไว้บทหนึ่งว่า หน้าที่ดีก็มีหน้าชูราศี หน้าตาดีแต่ขี้เกียจคนเหยียดหยาม หน้าที่นั้นสำคัญกว่าคนหน้างาม หน้าตาดีหน้าที่ทรามไม่งามเอ่ย ดังนั้นหากเราทำตามหน้าที่ ก็เท่ากับเราได้ดำเนินชีวิตดีมีปัญญา แต่หากเราไม่ได้ทำตามหน้าที่ ก็เท่ากับว่าเราดำเนินชีวิตไม่ดี ชีวิตก็จะมีแต่ปัญหาตามมาอีกมากมาย ในวาระเปลี่ยนพุทธศักราชปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จึงขออำนวยพร ขออำนาจพระไตรรัตน์บำบัดทุกข์ ประสบสุขเกษมสันต์และหรรษา ดำรงยศเย็นสุขทุกทิวา มีลาภาลำเลิศประเสริฐดล ประสบสุขโชคชัยปีใหม่นี้ ประสบศรีสิริสวัสดิ์พิพัฒน์ผล ประสบลาภประสบฤกษ์เกริกกมล ประสบผลสำฤทธิ์มั่นนิรันดร์เทิน